สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังช่องเพื่อนสุขภาพที่จะนำความรู้เรื่องสุขภาพมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ ต้องบอกว่าส่งต่อกันเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับสูตรมะนาวโซดาที่บอกกันว่าอาจจะช่วยเรื่องมะเร็งได้นี่แหละครับ คือเราได้รับข้อมูลที่แชร์กันมาเยอะเลย ทั้งข้อความเอ่ยรูปภาพเอ่ยวันนี้เลยอยากจะมาชวนคุยให้ชัดๆ ไปเลยครับว่า มันจริงเท็จแค่ไหน
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คือแชร์กันเยอะจริง ๆ ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ พอเห็นคำง่ายๆ อย่างมะนาวกับโซดา แล้วบอกว่าอาจจะมีประโยชน์กับเรื่องใหญ่ ๆ อย่างมะเร็งเนี่ย ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะที่คนจะสนใจมากๆ
ใช่ครับ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ อะไรที่ฟังดูดีเกินจริง หรือว่าเป็นสูตรมหัศจรรย์ง่าย ๆทำได้ที่บ้านเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
จริงครับ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนี่สำคัญมากเลย สูตรที่แชร์กันส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือบีบมะนาวอาจจะครึ่งลูกหรือทั้งลูกใส่ในโซดา แล้วก็ดื่มตอนเช้า ตอนท้องว่าง
ใช่ใช่ค่ะ บางทีก็มีเสริมว่าต้องแช่เย็นก่อนนะ อะไรแบบนั้น
ๆ มากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะคำว่ารักษามะเร็งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ การที่เราไปเชื่อข้อมูลโดยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบให้ดีเนี่ย แล้วเผลอไปหยุดการรักษาที่คุณหมอแนะนำอันนี้อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
น่ากลัวนะครับ
ค่ะ เราต้องมาค่อยๆ แยกดูส่วนผสมกันทีละอย่างดีกว่าว่าจริง ๆ แล้ว มันมีอะไรบ้างแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มที่โซดาก่อนเลย ในข้อมูลที่แชร์มาอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าฟองฟูฟูซ่าซ่าเนี่ยมันแปลว่าเป็นด่าง ซึ่งดีต่อร่างกายช่วยต้านมะเร็งได้ อันนี้จริงไหมครับ
อ๋อ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดยอดฮิตเลยค่ะเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วนะคะ โซดาเนี่ยคือน้ำเปล่าที่เราอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปให้มันซ่าๆ ซึ่งพอวัดค่าความเป็นกรดด่าง หรือที่เรียกว่า pH เนี่ยจะออกมาได้ประมาณ 3-4 ค่ะ
3-4 นี่คือ
ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมายืนยันเลยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เป็นกรดอ่อนๆ นี่เอง กระจ่างเลยครับ ไม่ใช่ด่างเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนของมะนาวล่ะครับ อันนี้ขึ้นชื่อเรื่องประโยชน์อยู่แล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ มะนาวเนี่ยมีประโยชน์แน่นอน มีวิตามินซีสูง อันนี้เรารู้กันดี ช่วยเรื่องหวัดเรื่องผิวพรรณได้ แล้วก็มีสารอื่นๆ อีกที่น่าสนใจก็คือ ในเปลือกมะนาวนะคะ จะมีสารตัวหนึ่งชื่อลิโมนีน ลิโมนีน ซึ่งสารตัวนี้มีงานวิจัยอยู่บ้างค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะว่าเป็นงานวิจัยในหลอดทดลองหรือในสัตว์ทดลองเท่านั้น ที่เขาพบว่าอาจจะนะคะอาจจะช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้
ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่คำว่าอาจจะกับในหลอดทดลองนี่ สำคัญมากเลย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะว่างานวิจัยในหลอดทดลอง หรือในสัตว์ทดลองเนี่ย มันเป็นแค่ขั้นเริ่มต้นมากๆมากๆเลย ยังห่างไกลมากค่ะ กับการที่จะมายืนยันว่าจะได้ผลเหมือนกันในคนจริง ๆ หรือเปล่า
ครับ
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นอีกก็คือ ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ที่บอกว่าพอมะนาวมาผสมกับโซดาปุ๊บ จะกลายเป็นยาวิเศษมีฤทธิ์รักษามะเร็งได้ อันนี้คือไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยนะครับ แล้วที่เขาอ้างกันในข้อมูลที่แชร์กันว่า สูตรนี้มันแรงกว่ายาเคโมเป็นหมื่นเท่า อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
อันนั้นชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นข่าวปลอมหรือ fake news นั่นเองค่ะ คือลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ ยาเคมีบำบัดหรือคีโมที่ใช้รักษามะเร็งกันอยู่เนี่ย กว่าจะออกมาใช้ได้แต่ละตัวโห ต้องผ่านการวิจัยผ่านการทดลองในคนเป็นหมื่นเป็นแสนคน ใช้เวลาหลายสิบปี ใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะคะ
ครับครับนานมาก
ใช่ค่ะ แล้วจู่ๆแค่เราเอามะนาวมาผสมกับโซดาในครัวเนี่ย จะมีฤทธิ์แรงกว่ายาพวกนั้นเป็นหมื่นเท่า มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีองค์กรด้านสุขภาพที่น่าเชื่อถือที่ไหนในโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลก WHO สถาบันมะเร็งแห่งชาติของอเมริกา หรือแม้แต่กรมการแพทย์ของไทยเราเอง ไม่เคยมีใครแนะนำสูตรนี้เพื่อรักษามะเร็งเลยแม้แต่ที่เดียวค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าเรื่องรักษามะเร็งนี่คือไม่จริงแน่นอน ทีนี้ถ้าอยากดื่มเฉยๆแล้วครับ ดื่มเพื่อความสดชื่นเนี่ย พอจะดื่มได้ไหมครับ มีประโยชน์หรือโทษอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าแค่อยากดื่มแก้กระหายให้มันสดชื่นชื่นก็พอได้นะคะ ก็เหมือนเราดื่มน้ำมะนาวทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ต้องดูนิดนึง อย่างแรกเลยคือ ทั้งมะนาวทั้งโซดาเนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆใช่ไหมคะ ถ้าเราดื่มตอนท้องว่างบ่อยๆ หรือดื่มเยอะๆ โดยเฉพาะในคนที่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะยิ่งไปกระตุ้น ไประคายเคือง หรือทำให้ปวดท้องได้มากขึ้นค่ะ
อ๋อครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือโซดาบางยี่ห้อนะคะ อาจจะมีโซเดียมหรือเกลือเนี่ยผสมอยู่บ้าง ถ้าดื่มเป็นประจำดื่มมากๆ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับคนที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงอยู่แล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือดื่มได้บ้างนิดหน่อย แต่ก็ต้องระวังผลข้างเคียง โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว งั้นถ้าเราอยากจะดูแลสุขภาพให้ห่างไกลมะเร็งจริง ๆ หรือใช้ชีวิตร่วมกับมะเร็งอย่างแข็งแรง คุณจะทำยังไงดีครับ
ไม่มีสูตรลับอะไรเลยค่ะ จริง ๆ แล้วเป็นหลักการดูแลสุขภาพพื้นฐานที่จริง ๆ เราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ แต่สำคัญคือต้องทำให้สม่ำเสมอ ก็คือกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ เน้นผักผลไม้หลาย ๆ อย่าง ลดของทอดของมันของปิ้งย่างที่มันไม่ไหม้ เนื้อเดิงแปรรูปต่างๆ
ครับ
ออกกำลังกายเป็นประจำ ควบคุมน้ำหนักตัว ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า พักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้สบายไม่เครียด และที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คือการไปตรวจสุขภาพ ตรวจคัดกรองมะเร็งตามวัยอย่างสม่ำเสมอค่ะ อันนี้คือช่วยได้จริง ๆ
ก็คือเป็นหลักการดูแลตัวเองแบบองค์รวม ดูแลให้ครบทุกด้านนี่เองนะครับ ทีนี้ไอ้ข่าวทำนองนี้เนี่ยทำไมมันถึงได้แชร์กันเยอะ แชร์กันมานานจังเลยครับ เรื่องมะนาวโซดาเนี่ย เห็นมาเป็น10 ปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ มีมานานมาก หลักๆ เลยนะคะ คือมันขายความหวังค่ะ โดยเฉพาะกับผู้ป่วยหรือญาติๆที่กำลังลำบากใจกำลังหาทางออก พอเจออะไรที่มันดูง่ายๆทำได้เองที่บ้าน ไม่ต้องพึ่งหมอ ไม่ต้องพึ่งยาแพงๆ ก็อยากจะลองดูใช่ไหมคะ
อืม ครับ เข้าใจได้ครับ
แล้วบางทีคนที่ได้ประโยชน์จริง ๆ จากข่าวปลอมพวกนี้ ก็อาจจะเป็นคนขายของที่แอบแฝงมาค่ะ อาจจะขายผงมะนาวสกัดบ้าง ขายโซดาชนิดพิเศษบ้าง แล้วก็อ้างสรรพคุณเกินจริงไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนหลงเชื่อแล้วก็ซื้อของเขานะคะ
อ๋อ มีเรื่องผลประโยชน์แอบแฝงด้วยนี่เอง แล้วพอจะมีวิธีสังเกตง่ายๆไหมครับว่า ข่าวสุขภาพแบบไหนน่าจะเป็นข่าวปลอมที่เราไม่ควรเชื่อไม่ควรแชร์ต่อ
มีค่ะ มีหลักง่ายๆเลยนะคะ 1. ลองดูว่าใครเป็นคนบอกข้อมูลนี้ แหล่งที่มาน่าเชื่อถือแค่ไหน เป็นคุณหมอ เป็นนักวิชาการ เป็นหน่วยงานสาธารณสุขที่น่าเชื่อถือ หรือว่าเป็นใครก็ไม่รู้ส่งต่อๆกันมา
ครับ ดูแหล่งที่มา
2. ระวังคำพูดที่มันฟังดูเวอร์วังอลังการเกินไปค่ะ เช่นคำว่าหายขาด ดีกว่ายาหมอ รับประกันผล มหัศจรรย์ อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเจอคำพวกนี้ต้องเอ๊ะไว้ก่อนเลย
คำโฆษณาเกินจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ และ 3 ถ้าไม่แน่ใจไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตาม ถามผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดค่ะ ถามคุณหมอ ถามเภสัชกรที่เราไว้ใจได้ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งแชร์ต่อค่ะ
ชัดเจนมากครับ งั้นสรุปกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ สูตรมะนาวโซดาเนี่ยไม่ใช่ยารักษามะเร็งนะครับ และก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรมารองรับเลย การดื่มเพื่อความสดชื่นก็พอทำได้ แต่ต้องระวังผลข้างเคียง โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว และที่สำคัญที่สุดเลยคือ อย่าหลงเชื่อข่าวปลอมจนเผลอทิ้งการรักษาแผนปัจจุบันที่คุณหมอแนะนำเด็ดขาดนะครับ เพราะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ถูกต้องที่สุดค่ะ การรักษาที่ดีที่สุดคือการทำตามคำแนะนำของคุณหมอ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพของตัวเราเองให้ดีในทุกๆด้านค่ะ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลเรื่องมะนาวโซดากันไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ย การดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด อาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ จากการที่เรามีความสามารถในการเลือกเชื่อ เลือกรับข้อมูลที่ถูกต้องก็เป็นได้นะครับ
ฝากกดติดตามช่องเพื่อนสุขภาพ แล้วแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่คุณรักนะคะ เพราะสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ